I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับพบกับผมในช่อง NKgaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revelation Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง คลิป skill ที่ค้างคาไว้นะครับผมสำหรับสายอาชีพ Assassin นั่นก็คือ skill สำหรับการเล่น PVE นั่นเอง สำหรับการเล่น PVE ของ Assassin นะครับผมสามารถเล่นได้หลักๆเนี่ย2รูปแบบด้วยกัน 1 ก็คือเป็นรูปแบบที่จะ boost damage นะครับในช่วงปิดลม ก็คือเอาไว้สำหรับลงดันที่เป็นดันเก็บดาวนะครับหรือว่าดัน raid หรือว่าบอสที่เราต้องการที่จะ boost damage ในช่วงปิดลมเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสาย Thunder นะครับผมไปเล่นได้นะครับ อีกสายหนึ่งจะเป็นสายที่เราสามารถใช้ในการลงดันทั่วไปพวกดัน AFK หรือว่าเป็นการลง Daily ประจำวันก็จะเป็นรูปแบบของสายแมงป่องนะครับผมหรือว่าสายพิษนั่นเอง โดยหลักๆแล้วนะครับผมสำหรับ2สายเนี้ยที่มีความแตกต่างกันเนี่ยคือสายแมงป่องนะครับผมจะเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะ ทำได้ คงที่นะครับแล้วก็ damage เนี่ยมันจะไม่ได้ต้องสนใจว่าต้องการที่จะ buff แสงถึงจะ boost damage หรือว่า ต้อง buff อาชีพถึงจะ boost damage เนาะแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยจะเน้น การทำ stack ติดพิษนะครับผมเรื่อยๆเนาะซึ่งสำหรับการลงPVE เนี่ยถ้าเกิดว่ามอนเยอะๆนะครับผมให้ใช้ลายพ่ายท่าที่3เนี่ยเปลี่ยนเป็นสร้อยพิษนะครับผมปิดชีพตัวนี้เนาะก็คือท่านี้ครับ ท่ามีดเชื่อมตัวนี้จะทำการเวลาใช้แล้วเนี่ยมันจะโดน stack พิษซึ่งก็จะโดนนะครับผมในส่วนของ stack พิษตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ในส่วนของบอสที่เป็นเป้าเดี่ยวนะครับผมเราจะเปลี่ยนท่านี้นะเปลี่ยนมาเป็นหนามเลือดตรงนี้นะครับผม จะเปลี่ยนมาเป็นท่านี้แทง หนามเลือดเนี่ยก็คือท่าแทงตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเป้าเดี่ยวเพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้เป็นตรงนี้ก็ให้สลับไปนะครับผมสำหรับลายพ่ายตรงนี้ นะส่วนถ้าเกิดว่า AFK นะครับผม AFK เนี่ยเราจะใช้เป็นดาบคมเปิดมีดตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นมือถ้าไม่ได้ AFK เล่นมือนะครับผมเราจะเปลี่ยนมาเป็นสร้าง damage จากด้านหลังนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทนเพราะว่าเรา Assassin เนี่ยจะถ้าเล่นมือเนี่ยคือต้องพยายามไปตีข้างหลังบอสนะครับตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิด AFK เนี่ยเราก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับก็คงที่ไว้ก็คือเพิ่ม P damage นะครับผมของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้น 10.40% อันนี้มันก็จะทำให้ skill ที่เราใช้นะครับผมมันแรงขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะประมาณนี้เนาะสำหรับสายแมงป่องนะครับ โดย skill ที่เอาไปนะครับก็จะเป็น skill ไร้พ่าย1ดาว กับ ulti 3ดาวตัวนี้นะครับ เวลาทำไมถึงต้องเอาตัว1ดาวไป เนื่องจากว่าสายแมงป่องนะครับผม มันจะทำการติดพิษนะครับ ซึ่งเราต้องทำการทบ stack พิษ โดยถ้าเกิดเป็นไร้พ่าย3ดาวเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณสัก50 stack มั้งประมาณนี้นะ50 หรือ 40 กว่า stack เนี่ยแต่ว่าเวลา cooldown ของ skill 3ดาวเนี่ยมันนานเกินไปจนมันเกิน 20 วิ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราเก็บไร้พ่ายเนี่ยเราต้องเติมพิษนะครับผมก็คือใช้ไร้พ่าย1ดาวนะเข้าไปเติมไร้พ่าย1ดาวเนี่ยจะเติม stack อยู่ประมาณ 16มันก็จะทบไปเรื่อยๆนะครับก็คือไร้พ่าย1ดาวเนี่ยจะเอาไว้เติม damage stack พิษนะครับผมให้เพิ่มขึ้นนะ ก็จะเป็นบิวพิษนะครับผมตรงนี้ก็จะประมาณนี้ ส่วนอีกบิวหนึ่งนะครับผมสำหรับ PVE ก็จะเป็นในส่วนของสายสายฟ้า สายสายฟ้าตรงนี้นะครับผมเราจะเอาในส่วนของทะลวงศัตรูตรงนี้ไป ก็คือสร้าง damage ต่อเป้าหมายร่างโหดนะครับ ก็คือพวกบอสนั่นเอง จะ damage จะ up ขึ้นนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเรา AFK เนี่ยจะใช้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นมือเนี่ยก็จะใช้เป็นตีหลังนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเล่นสาย Thunder เนี่ยควรที่จะเล่นมือนะครับเพราะว่าการ combo เนี่ยคือเราเอาในส่วนของพรสวรรค์ช่องที่4เนี่ยจะเป็นว่าเมื่อเรากด buff อาชีพนะครับจะเพิ่ม damage แต่ว่าจะลดต้าน damage ของเราก็คือ reduce damage เนี่ยเราจะโดนลดลงก็คือตัวบางนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเรากด buff อาชีพเนี่ยเราต้องทำการใช้ skill damage ทั้งหมดนะครับรวมถึงบางครั้งถ้าเกิดเรากด buff อาชีพเนี่ยแล้วบอสเขา skill สวนมาเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหลบ skill บอสนะครับผมโดยการกด ulti 3 ดาวตัวนี้ โดยหลักการเล่นของสาย Thunder เนี่ยครับก็จะเล่นเน้นในการปิดลมนะครับ คือ buff อาชีพเนี่ยเราจะกดพร้อมกับ buff แสง ของเพื่อน แล้วก็จะทำการไปตีด้านหลังนะครับ แล้วก็ยัดไร้พ่ายทั้งสองท่า บางครั้งนะครับผมเวลาลงเนี่ยบางทีไร้พ่ายมันพอ ถ้าเกิดใครที่เล่นแล้วปิด บอสได้ในชุดเดียวก็คือว่าชุดที่เราใช้ไร้พ่าย2อันเนี่ยพร้อมกันเนี่ยเราสามารถปิดบอสได้เนี่ยควรที่จะเอาแบบนี้ไป แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วมันไม่สามารถที่จะปิดบอสได้นะครับ ก็เปลี่ยนจาก 3 ดาวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นไร้พ่าย1ดาวแทนนะครับ ตรงนี้ โดยตรงนี้เราจะเอาเป็นท่าค่าทำลายไปนะ เพราะว่าค่าทำลายเนี่ยมันจะสร้าง damage พิเศษนะครับผมต่อ monster นะ 30% ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราปิดบอสได้ หรือว่าเราต้องการ skill ที่เอาไปทำเป็น damage AOE นะครับผมก็สามารถที่จะเอาท่านี้ไปแทนได้ PVE ก็จะประมาณนี้ครับผมของ Assassin ส่วน PVP ในโหมดสมดุลเนี่ยผมก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะคลิปด้านล่างไว้ให้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะแถมในส่วนของ PVP PVP อันนี้คือ Assassin เจอกับ Assassin นะครับผม สามารถใช้บิวนี้ไปได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีบิวของตัวเองอยู่แล้วก็เปลี่ยนได้ อันนี้อาจจะเป็นตีหลังก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นเนาะหรือว่าจะใช้เป็น damage ต่อผู้เล่นเพิ่มขึ้นถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยมี HP 70% เอาเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดเล่นเป็นสายแบบนี้นะครับผมก็คือเราจะเน้น damage ชุดแรก แล้วพยายามทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติด stack พิษ ให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราจะตีเบาลงนะพอผู้เล่นเนี่ยเขาเลือดน้อยกว่า 70 เมื่อไหร่เนี่ยไอพรสวรรค์ตรงนี้ก็คือหายไปเลย ก็เลยไม่ค่อยนิยมไปเอาไปเท่าไหร่นะผมก็จะเอาเป็นเมิน deep หรือว่าเป็นตีหลังแทน ก็จะประมาณนี้ครับผมส่วน Wind Walk skill 2เนี่ยก็จะเป็น Wind Walk นานไป แล้วก็ skill ก็จะเป็นเซตแบบนี้เลย ก็จะคล้ายๆกับโหมดสมดุลนะที่ผมเคยทำไปแล้ว ต่อไปจะเป็น War นะครับผมสำหรับ War เนี่ยผมก็จะใช้เซตประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความคล้ายกับ PVE แต่ว่า skill เนี่ยมันจะเป็น skill stun ตรงนี้อาจจะเป็นตีหลังก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเมิน deep ตรงนี้ ส่วน skill ที่2เนี่ยผมจะอัพไว้แค่ 1 แล้วก็จะเอาเป็นเพิ่มหลบนะครับ เวลาเรากด buff อาชีพ เวลาผมกด buff อาชีพเนี่ยผมจะเข้าไปใช้ skill damage ทั้งหมดเลย แล้วก็จะจบด้วยในส่วนของการที่ใช้ skill นะครับผม 3 ดาวตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเก็บดาวเนาะ โดยให้คนอื่นนะครับผมเป็นคนแบก damage นะครับ ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะครับ ก็จะเน้นในการ stun โอเคครับผมสำหรับ PVP โหมดสมดุลเนี่ยเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมให้เฉยสำหรับ PVE นะเพราะว่าเห็นมีคนถามมานะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
You are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough.